วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาบอก 5 ข้อนะครับ 5 ข้อที่คุณกำลังอาจจะทำพลาดอยู่หรือเปล่า เกี่ยวกับการขายภาพใน Stockphoto นะครับ 5 ข้อนี้เนี่ยถ้าไม่มีนะครับมันจะทำให้ยอดคุณเนี่ย ขึ้นมาได้อีกเยอะเลย ปัญหานี้ส่วนใหญ่มือใหม่จะเป็นอยู่ลองเอาไปเช็คดูนะครับ ข้อแรกเราไม่เข้าใจความต้องการของตลาด คือพูดง่ายๆอ่ะหลายคนจะ วาดภาพหรือว่าออกแบบหรือว่าถ่ายภาพเนี่ยตามใจตัวเองนะครับแต่ไม่ตามใจตลาด คือบางทีเราส่งภาพไปเนี่ยโอเคมันสวยและมันผ่านนะครับมันได้มาตรฐาน เขาก็รับไปเขาไม่ได้ดูเป็นหลักนะครับว่า <coughs> คุณส่งภาพตามเทรนที่เขาต้องการหรือเปล่า คือถ้าส่งภาพตามเทรนเนี่ยโอกาสผ่านมันมีสูง แต่ถ้าไม่ได้ตามเทรนแต่มันมีความเขาเรียกว่ามีความสวยงาม นะครับ การทำไฟล์ อะไรต่างๆได้มาตรฐานนะครับ เขาก็รับนะ แต่ทีนี้ปัญหาคือเข้าไปแล้วเนี่ยมันขายไม่ออก หนึ่งใน เหตุการณ์ที่ขายภาพไม่ได้ก็คือปัญหานี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Shutterstock นะ Adobe Freepik Getty Image อะไรพวกนี้ เขาจะมีเทรน ของเขาอยู่ในเว็บนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดอ่ะเราเข้าไปดูเทรนในหน้าที่เป็น Popular มันเป็นอะไรที่คุณสามารถดูได้เป็นไกด์นะครับ เขาแนะนำด้วยซ้ำนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะไม่มีทางเปิดให้คุณดูแน่นอน นะครับ ไม่ใช่เรื่องผิดนะ แต่ไอ้ที่ผิดก็คือ อย่าไป Copy ภาพต่างๆที่คุณเห็นนะครับ หมวดที่ขายดีกันแบบทั้งปีเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ก็คือพวกbusiness นะครับ business พวกเทคโนโลยี พวก background ภาพที่มีคนเป็นองค์ประกอบ ไม่ว่าจะอยู่ในคอนเซปต์อะไรก็ตามนะครับ อันนี้จะขายกันได้ตลอดทั้งปี ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอาหมวดหมู่เหล่านี้ แตกออกไปเป็นงานประเภทไหนนะครับ ไอคอน เป็น background เป็นภาพโลโก้ หรือจะวาดเป็น character design อยู่ในธีมต่างๆนะครับ พวกนี้จะขายได้ทั้งปี แล้วก็ถ้าเป็นภาพเทศกาลเนี่ย มันจะขายได้เฉพาะเทศกาลเป็นช่วงๆ แล้วมันก็จะ down ลงไป นะครับ ก็คุณก็ไปจัดสัดส่วนภาพในพอร์ตคุณให้ดีกันแล้วกัน นะครับ ถ้าไม่อยาก down ช่วงเทศกาลก็ อาจจะมีภาพแนวเทศกาลต่างๆ แทรกอยู่ในพอร์ตด้วย ในพอร์ตคุณเนี่ยมันก็จะมีทั้งภาพที่เป็น evergreen ก็คือขายได้ตลอดทั้งปี กับภาพที่เป็น seasonal ก็คือเป็นเทศกาลต่างๆ ก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่มันสอดแทรกเข้ามาก็คือ อะไรก็ตามที่มันกำลังเป็นกระแสของโลกนะครับ มันก็จะมาในช่วงนั้นๆ ซึ่งอาจจะเป็นปีละครั้ง ปีละ2ครั้ง หรือว่าอาจจะยาวนานหลายปีก็ได้นะครับ อย่างคอนเซปต์ที่เป็นโควิดนะครับ เป็นเชื้อโรคอะไรต่างๆ สงครามอะไรพวกนี้ หรือ บางช่วงอาจจะมีกระแสเกี่ยวกับ UFO อะไรพวกนี้มาใช่ไหมครับ มันก็จะตรงนั้นอ่ะมันก็จะขึ้นมาอยู่ช่วงหนึ่ง อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นนะ เราต้องเข้าใจ ตลาดด้วยนะครับ ข้อ 2 ใส่คำค้นต่างๆนะครับ หรือเราเรียกรวมๆกันว่า Metadata ใช่ไหมครับ ข้อมูลเหล่านี้มันสำคัญมากนะ เพราะต่อให้คุณจะมีภาพสวยขนาดไหน นะครับทำตามเทรนด์ก็แล้ว แต่ Metadata มันจะเป็นสะพานเชื่อมให้ภาพของคุณไปสู่สายตาลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น นะครับ มันขึ้นอยู่กับตรงนี้แหละ เวลาลูกค้าจะค้นหาภาพ เราไล่มาตั้งแต่ใน Google เลย ลูกค้าเวลาจะต้องการภาพนะครับ อาจจะไม่ได้เข้าไปที่เว็บ Stock Photo เสมอไป เขาอาจจะ search ตั้งแต่ใน Google ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้มันเป็นSEO friendly ให้คำที่คุณใส่ลงไปในภาพเนี่ย มันนอกจากมันเกี่ยวข้องกับภาพแล้วให้มันเหมาะสมกับพวก SEO ด้วยได้ก็จะดีนะครับ แต่ว่าโอเคแหละเรามาพูดถึงเรื่องการใส่ข้อมูลพวกนี้ลงในภาพก่อนว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราควรจะใส่อะไรนะครับ ก็คือเอาแบบเบสิกง่ายๆเลยนะครับ หลายที่เขาก็จะพูดกันว่า ใครทำอะไรที่ไหน <laughs> นะครับสมมติว่ามันมีภาพหนึ่งนะครับเป็น นักธุรกิจผู้หญิงนะครับกำลัง คุยโทรศัพท์ในออฟฟิศ ถ้าเราบอกว่าเราใช้ให้คำให้ครอบคลุมใครทำอะไรที่ไหน เราก็จะใส่ว่า business woman talking on the phone นะครับ in the office มันก็ครอบคลุมใช่ไหมครับ แต่ถามว่าเอาในความเป็นจริงมันพอไหม มันอาจจะไม่พอ เพราะคำว่านักธุรกิจผู้หญิงกำลังคุยโทรศัพท์ เราสามารถใส่ได้หลายคำ คำว่า talking on the phone ก็คือกำลังคุยโทรศัพท์ใช่ไหมครับ แต่ลูกค้าบางคนเนี่ยอาจจะใช้คำว่ากำลังใช้โทรศัพท์ ไม่ใช่กำลังพูดกับโทรศัพท์ก็ได้ ถ้ากำลังใช้โทรศัพท์ก็คือ using the phone ผู้หญิงนะครับ มันอาจจะไม่ใช่แค่คำว่า business woman นะครับ เขาอาจจะค้นหาโดยพิมพ์คำเฉพาะเจาะจงไปเลยว่าเป็นผู้หญิง เชื้อชาติไหนนะครับ ถ้าเป็นเอเชียนะครับ แล้วก็อาจจะใส่คำว่า Asian business woman ถูกไหมครับ ต้องขยายความ หรือถ้าเขาอยากจะเจาะจงหาคำว่าผู้หญิงอาจจะผมทอง เราก็จะต้องมีการบรรยายรายละเอียดลงไปด้วยคำว่า talking on the phone บางคนอาจจะไม่ได้ใช้คำนี้ก็ได้ บางคนอาจจะใช้คำว่า conversation บางคนอาจจะใช้คำว่า call แทนคำว่า talking ก็ได้ นะเพราะฉะนั้นมันจะควรจะมีอีกหนึ่งประโยคที่มาขยายความตรงนี้ คือเราดัก keyword เอาไว้ก่อนเลยอีกหนึ่งประโยค แล้วก็คำว่าอะไรนะ In the office ใช่ไหมครับ in the office บางคนอาจจะใช้คำว่า workplace เพราะฉะนั้นมันจะดีกว่าไหมถ้าคุณมีทั้งสองคำนี้อยู่ใน keyword หรือว่าอยู่ใน description หรือว่ารายละเอียดภาพ อันนี้มันเป็นตัวอย่างง่ายๆในการ บ่งบอกพฤติกรรมการหา ภาพของลูกค้า คนทั่วโลกจะไม่ใช้คำเหมือนกันครับ แต่มันก็เป็นคำที่ง่ายๆนะ ไม่ใช่ว่าเอาคำแบบพิสดารคำยากๆคำที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน อันนั้นไม่จำเป็นนะครับ เป็นคำง่ายๆ แต่ให้มันมีหลากหลายคำที่ มีความหมายใช้ได้เหมือนกัน ข้อ 3 นะครับ เรื่องของคุณภาพไฟล์นะครับ ภาพถ่าย เวกเตอร์วิดีโอต่างก็มีข้อกำหนดที่ไม่เหมือนกัน นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งที่หลายคนเนี่ย โดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยพลาดนะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ ยอมศึกษาให้ดีก่อนนะครับ โอเคแหละ คุณส่งไปมันไม่ผ่านเขาก็ตีกลับ แต่คุณก็ไม่รู้จะแก้ยังไง บางคนดื้อเขาบอกว่าไม่ผ่านนะ แล้วบางทีไม่ได้แก้ส่งไปใหม่ ทำแบบนี้หลาย ๆ รอบนะครับถูกแบนได้นะ อาจจะส่งไปเพราะไม่รู้จะแก้ยังไง หรือว่าลองส่งไปเผื่อเขาอาจจะรับอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ผ่านต้องแก้แล้วก็ต้องแก้ให้ตรงจุดด้วยนะครับ ถ้าไม่มั่นใจ ว่าจะแก้ยังไงก็ภาพนั้นเอาทิ้งไปเลย หรือหาข้อมูลศึกษาให้ดีก่อน อย่างภาพถ่ายก็ง่ายๆครับ ห้ามมี noise จบหลังกล้องได้ โดยที่ไม่ต้องแต่งอะไรเลยก็จะดีมากนะครับ ถ้าแต่งได้เนี่ยอย่าให้มันเกิน 5% 10% เพิ่มแสงลดแสง ลบ noise นิดหน่อยได้แต่อย่าเยอะ นอกจากว่าภาพที่มันมีคอนเซปต์ในการ แต่งภาพใช้การตัดต่อโดยเฉพาะ อันนี้คนตรวจเขาก็จะรู้นะครับ เขาก็จะให้ผ่าน ขนาดได้ไม่เล็กเกินไปอะไรพวกนี้ยังไงก็ผ่านนะครับ สีไม่เพี้ยน ถ้าอย่างเป็นเวกเตอร์โอเค ขนาด ต้องได้นะครับ layer ห้ามล็อกห้ามมีเส้น path เปล่าๆ ห้ามเส้น path ห้ามรั่ว เอาเวกเตอร์เนี่ยข้อกำหนดมันจะมีเยอะหน่อยนะครับ ห้ามมี bitmap ในไฟล์นะครับ อะไรพวกนี้โครงสร้างเวกเตอร์ดูไม่เป็นระเบียบเอาไปใช้งานยากต้องระวัง นะครับ อันนี้เป็นข้อกำหนดแบบเบื้องต้นเลยนะสำหรับผมเนี่ยเรื่องของคุณภาพเนี่ย ผมจะรวมถึงความสวยงามที่เห็นได้ด้วยตาด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ดูแค่ในเนื้อไฟล์อย่างเดียวว่าโครงสร้างเป็นยังไง ความสวยงามก็เป็นสิ่งจำเป็น ลูกค้าเนี่ยจะตัดสินใจ ซื้อภาพเนี่ย เราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าความสวยงามมันต้องแบบเตะตาเขาด้วย เอาไปใส่ในงานของเขาแล้วเนี่ยทำให้ Product หรือว่างานของเขาเนี่ยมันดูดีขึ้นจากภาพของคุณ ต่อให้เราทำตามเทรนด์เราใส่ keyword แบบเป๊ะๆเลย ครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เรื่องความสวยงามมันไม่ได้เขาก็ไม่มาโหลดภาพคุณอยู่ดี ข้อ 4 เป็นความไม่สม่ำเสมอนะครับ ไม่สม่ำเสมอก็คือผมเห็นมาหลายคนแล้วนะครับ ไฟแรงมาก นะครับ ส่งกันแบบกระหน่ำ summer sale เลยนะ แต่แรงแค่ช่วงแรกนะครับ หลังๆไฟเริ่มมอด จะด้วยนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามก็หยุดไป ผมเห็นด้วยในการที่ว่าช่วงแรกเนี่ยคุณส่งเยอะๆ เพราะเป็นการทำให้ภาพในพอร์ตเนี่ยมันมีจำนวนหนึ่งก่อน แล้วระบบอัลกอริทึมของเว็บ Stockphoto เนี่ย จะเริ่มจับพอร์ตคุณได้ว่าพอร์ตคุณมีภาพแนวนี้แนวนี้นะ ให้ระบบมันเรียนรู้ แต่พอคุณหยุดส่งไปอ่ะระบบมันก็จะไม่มาสนใจคุณด้วยเหมือนกันนะ บางคนหยุดไปเป็นเดือนเป็นปี ถ้าหยุดไม่กี่วันหรืออาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยมันไม่เป็นปัญหาอะไรหรอกนะครับ ทีเนี้ย พอช่วงแรกเนี่ยคุณส่งเข้าไปเยอะๆเนี่ยก็ พยายามรักษาความสม่ำเสมอด้วยนะเพราะว่าความสม่ำเสมอเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นระบบการค้นหาภาพ ได้อย่างดีมากนะครับ สม่ำเสมอคือคุณจะส่งวันละภาพก็ได้อาทิตย์ละ3ภาพ5ภาพก็ได้แต่ให้มันเป็นจังหวะแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆแบบนี้เขาเรียกว่าสม่ำเสมอ ก็จะมีคำถามว่าแล้วเอาแบบไปส่งทีเดียวเลยได้ไหมส่งทีเดียวเยอะๆ สมมุติว่า เดือนละครั้ง แต่ส่งแบบว่า10ภาพ20ภาพถ้าเดือนละครั้งเนี่ยผมมองว่า มันห่างไปหน่อยต่อให้คุณส่งเยอะเนี่ยแต่ระยะเวลามันทิ้งช่วงนานอย่างน้อยเนี่ยสักสัปดาห์ละครั้งผมว่าดีกว่าแต่ถ้าให้ดีเลยครับส่งทุกวันจะดีกว่านะครับวันละภาพวันละ2ภาพ3ภาพก็ได้แต่ ให้มันมีความถี่แบบเยอะๆหน่อยแล้วก็สม่ำเสมอ คุณจะลดความสม่ำเสมอลงได้ก็ต่อเมื่อภาพคุณติดตลาดมากพอแล้วนะครับมีภาพป๊อปมากจำนวนหนึ่งอันนั้นคุณถึงอาจจะเพลาๆลงมาหน่อยได้อาจ แบบเดือนนี้อยากจะไปพักผ่อนนะมันก็จะไม่กระเทือนกับยอดโหลดมากเพราะภาพคุณติดตลาดไปเยอะแล้ว หรือรายได้ของคุณน่ะ มันเยอะแบบคงที่ละข้อ5นะครับเราขาดการต่อยอดในงานของตัวเอง บางทีบางคนเนี่ยเรา ก็เหมือนกับว่าสักแต่ว่าส่งแต่เราขาดการวิเคราะห์ว่าเอ้ยเราส่งไปแล้วเนี่ย ภาพเนี้ยมันขายดีกว่าเพื่อนเลยนะเราไม่ได้สังเกตตรงนั้นเลยนะครับเราไปเสียเวลากับภาพแนวที่มันไม่ได้สร้างรายได้ตัวอย่างอย่างเร็วสุดเลยเนี่ยคนที่มาให้ผมวิเคราะห์พอร์ต ทำภาพหลายแนว นะครับแต่ไอภาพที่ไม่ได้สร้างรายได้เนี่ยกลับมีเยอะนะครับมีหลายพันภาพเลยแต่ไอภาพที่ ขายดีที่สุดในพอร์ตเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ร้อย มันก็ไม่แปลกที่ยอดคุณเนี่ยมันจะ นิดเดียวผมก็เลยบอกเลยว่าภาพ กลุ่มนี้มันมีเยอะก็จริงนะแต่มันไม่ได้แปลว่ามันจะทำรายได้ให้กับคุณนะครับเพราะฉะนั้น หยุดส่งแนวนี้ไปเลยสัญญาณมันมีอยู่แล้วไงแต่หลายคนก็ไม่ได้สังเกตรวมถึงการที่เราไม่รู้จักต่อยอดภาพของตัวเองด้วย บางคนส่งภาพไป สมมติว่าคุณส่งไป10ภาพเนี่ยมันมีอยู่ภาพหนึ่งเนี่ยมันโดดขึ้นมาแต่ เราก็ไม่ได้ทำเพิ่มใช่ไหมเราทำภาพนั้นแค่ภาพเดียว แล้วเราก็ไปทำภาพอื่น เราต้องรู้จักต่อยอดภาพตัวเองให้มันเป็นซีรีส์ไปเรื่อยๆนะครับ จากหนึ่งภาพ ทำแบบเดียวกัน แต่อย่าให้องค์ประกอบมันเหมือนกันนะครับ หมายถึงว่าในธีมนั้นในคีย์นั้นนะครับทำเพิ่มไปอีก 5 ภาพ 10 ภาพ นะครับ แล้วก็ส่งเข้าไปต่อเนื่อง นะครับ มันจะเป็นซีรีส์ของมัน เรื่องนี้ช่วยได้เยอะเลย เพราะว่าถ้าลูกค้าเขาชอบภาพแนวนี้ขึ้นมา เขาจะเลือกภาพอื่นๆที่คล้ายๆกันด้วย เขาเรียกว่าเหมาอ่ะ5ชุด5ภาพ 10 ภาพก็มีนะ มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นถ้าเกิดว่าคุณทำภาพเป็นซีรีส์มันก็จะมีข้อระวังด้วยคือการทำภาพเป็นซีรีส์เนี่ย คุณก็จะโดนเรื่องข้อหาที่มันซ้ำกันมากเกินไป ถ้าคุณ จัดองค์ประกอบภาพแบบ ไม่แตกต่างกันมากพอธีมเดียวกันก็จริง แนวเดียวกันก็จริง คีย์เดียวกันก็จริง แต่ จัดองค์ประกอบภาพให้มันหลากหลายนะครับ ผมเคยทำคลิปในเรื่องของ รอดจากข้อหา similar ด้วยเทคนิค recomposition นะไปดูได้เลย สมมุติว่าธุรกิจใช่ไหมธุรกิจคุณอาจจะวาด ถ้าเป็นสายวาดการ์ตูนนะก็คุณอาจจะดีไซน์ character ขึ้นมาเป็นประจำพอร์ตคุณเลยนะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วคุณก็ทำให้มันเนี่ยอยู่ในท่าทางต่างๆ ในธีมธุรกิจ เช่น กำลังใช้มือถือ หรืออาจจะกำลังกระโดดดีใจแล้วก็ กระโดดดีใจแล้วก็ถือรางวัลอะไรสักอย่าง ก็เหมือนกับเป็นความสำเร็จใช่ไหมครับ ความสำเร็จทางธุรกิจอะไรประมาณนี้จะกำลังทำท่า present นะครับ อาจจะกำลังทำท่าแบบคิดแล้วก็มีหลอดไฟไอเดียกำลังปิ๊งปังอยู่อะไรเงี้ยนะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ยังไงเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จะมีเรื่องอะไรมาสอน จะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผม โอเค ไว้เจอกันนะครับผม สวัสดีครับ